การพัฒนาธุรกิจด้านการตอบสนองด้านโหลด หรือ Demand Response ส่งผลในภาพรวมต่อประเทศไทยอย่างไร การพัฒนาธุรกิจด้านการตอบสนองด้านโหลด หรือ Demand Response เป็นทางเลือกสำคัญในการเพิ่มความยืดหยุ่นของระบบไฟฟ้า และมีบทบาทสำคัญต่อการวางแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าระยะยาว และการบริหารจัดการในการเดินระบบไฟฟ้า สร้างตลาดกลางซื้อขายไฟฟ้า Demand Response จะทำให้เกิดตลาดกลางในการซื้อขายไฟฟ้า ซึ่งเป็นช่องทางสำคัญในการบริหารจัดการ โดยอาศัยระบบ Price Based Demand Response และ Incentive Based Demand Response เพื่อรักษาส่วนต่างมูลค่าเพิ่ม เนื่องจากการตอบสนองด้านโหลดในช่วงที่มีความต้องการไฟฟ้าสูงสุด การลดต้นทุนการผลิต การบริหารจัดการและการซ่อมบำรุง การดำเนินงาน Demand Response ภายใต้การดำเนินธุรกิจรูปแบบ Load Aggregator Model หากดำเนินการได้ถึง 500 เมกะวัตต์ จะสามารถประหยัดงบประมาณลงทุนก่อสร้างโรงไฟฟ้าประเภทกังหันก๊าซได้ถึง 13,500 ล้านบาท และยังสามารถประหยัดต้นทุนการบำรุงรักษารายปี ต้นทุนการเดินเครื่องโรงไฟฟ้า เพื่อเป็น Spinning Reserve การรักษาสิ่งแวดล้อม สามารถลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จากการเดินเครื่องของโรงไฟฟ้า ลดความเสียหายจากการเกิดไฟฟ้าดับลงได้เป็นปริมาณอย่างน้อย 500 เมกะวัตต์ หากลดความต้องการใช้ไฟฟ้าส่วนนี้ลงในเวลาฉุกเฉินได้ทันที สร้างรายได้เข้าสู่รัฐ ภาครัฐสามารถจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากการลงทุนอุปกรณ์ต่างๆ และก่อให้เกิดการจ้างงานรายปี จากการดำเนินการด้าน Demand Response ลดใช้ได้เพิ่ม